ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว วันนี้ก็ก็ยังคงอยู่ที่คาสิโนที่ปอยเปตครับ เป็นสถานที่อโคจร ที่รวมตัวของคนบาปครับ คนมีบุญเขาก็คงไม่เข้ามา ก็เป็นวันที่หกในการเดินทางท่องเที่ยวรอบนี้ เพราะว่าผมเดินทางมาครั้งนี้เป็นรอบที่สี่แล้ว แล้วก็อยู่ได้ถึงหกวัน ก็จะเท้าความหน่อยหนึ่งก็คือถือเงินออกจากบ้านมาหนึ่งหมื่นบาท งบประมาณที่เล่นของพวกนี้มีแค่นั้นครับ ไม่ถือมามากกว่านั้น หมดแล้วก็หมดเลย ก็มาเล่นวันแรกก็เล่น ก็คือบวกนั่นแหละ ได้มาสามหมื่นเก้าแล้วก็ไปโลห้องนอนสามหมื่นห้าครับ เพราะว่าเขาให้โลห้องนอนสามหมื่นห้าเสร็จแล้ว ก็เล่นมีได้มีเสียสลับกันไปมา สลับกันไปมาอยู่ทั้งหกวันนี้แหละครับ เขาถึงว่าเขาไม่กลัวว่าเราจะได้เขาไปเท่าไหร่ เขาก็รอให้เราพลาดอย่างเดียว อย่างเช่นผมเล่นวันนี้ เมื่อเช้าก็บวกบวกขึ้นมาเยอะครับ แล้วหลังจากบวกขึ้นมาเยอะก็เปลี่ยนมาเป็นการเดินเงิน หนึ่งพัน บาทครับ ถ้าเดินเงิน หนึ่งพัน บาทนี้ก็ถ้าได้มันก็ได้เยอะ แต่เราก็ไปฝ่อตอนที่ตามอัพตามซ่อมไปไม่ถึงตัวซ่อม แล้ววันผิดพลาดของผมวันนี้มีอยู่สอง สองครั้งก็คือ คือใส่ไปดอกละหมื่นครั้งหนึ่งครับ ไอ้ดอกละหมื่นที่ใส่ไปนั้น คือทายนะถูกครับ ผมไปวางช่องน้ำเงินที่จริงว่าผมจะลงแดงครับ เสร็จแล้ว มันก็โดนสวนไปจากก่อนที่จะมาวางหมื่น มันก็ใส่มาเรื่อยก็คือเดินเงินนะครับ อัพเงินมามันก็กลายเป็นไปกับสองหมื่นมันไม่ได้เสียหมื่นหนึ่งเสร็จแล้ว พอมาอีกครั้งที่สองก็ไม่ไม่ได้เดินเงินครับ แต่ว่าก็มั่นใจมากดอกนั้นก็คือ ใส่ไปอีกหนึ่งหมื่นก็เลยเป็นจุดแปรผันของของไพ่ก็เปิดได้คิงโพดำมา ปัญหาที่ตามมา เขาก็เปิดคิงโพดำตามมาออกไทยเจมก็เลยโดนกินครับ ก็เป็นเหตุผลที่ให้เสียเงิน คือ จนสองหมื่นเอาแต่ดอกใหญ่ๆก็ได้ครับที่เสียไปก็คือสองหมื่นกับหนึ่งหมื่นก็คือเสียไปสามหมื่นเสร็จแล้วก็เลยเหลือเงินอยู่หมื่นหนึ่ง ก็เอาไปสนุกกับสล็อตครับสล็อตก็ไม่เคยให้อะไรใครอยู่แล้วตามที่ผมบอก ก็ ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวอีก อีกรอบหนึ่งมาปอยเปตรอบที่สี่ครับ รอบที่สี่นี้ก็คือโดน สรุปแล้วก็ ของตัวเองอ่ะเสียหนึ่งหมื่นครับที่เอามาจากบ้าน แต่เสียยอดรวมมันก็บอกไม่ได้มันเสียไปเสียมาเสียไปเสียมาเพราะวันนี้ก็บวกขึ้นมาห้าหมื่นแล้ว แล้วก็ถ้าหากบางคนบอกว่าได้ทำไมไม่เลิกมันไม่ใช่ครับคนที่ถ้ามันอยู่ในนี้มันก็คือเล่นอยู่แล้ว ของผมก็คือ ถ้าจะหมดก็หมดเพราะเงินตัวเองก็เอามาเท่านั้นก็อาจยายขนมยายสรุปแล้วก็ มีแต่คนเสียก็มีบางคนเสียก็เดี๋ยวนี้เขามีการโอนเงินยืมเงินทางนี้แล้วนะครับเขาไม่สนใจเรื่องบัตร เอ ที เอ็ม ข้างนอกอะไรประมาณนั้น และผมก็ ไม่ใช่แบบนั้น ผมหมดนี่ผมก็คงกลับ เพราะว่าจะเอาเงินในแบงก์ออกมาเล่นของพวกนี้มันไม่ใช่ ผมว่าผมก็ไม่ได้ติดการพนันครับ ก็ เขาก็บอกว่าถือว่าเจ๋งครับถึงงวดนี้จะเสียไม่ได้เงินกลับบ้านเพราะเงินหนึ่งหมื่นมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ได้ถึงหกวัน มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันพอมันจะเสียก็แวบแวบแวบเหมือนกันครับอย่างวันนี้เสียแวบแวบแวบทันทีก็คือห้าหมื่น ก็คือ เขารอให้เราหัวร้อนเสียสมาธิหน่อยหนึ่งก็อีกอย่างตัวเองก็สะเพร่าด้วย ก็เลย เป็นเหตุให้ต้องเสียเงิน ก็เพื่อนๆที่อยากรู้ว่าผมมาคาสิโนรอบนี้ผมเสียหรือผมได้ ก็คำตอบจากคลิปนี้ครับเสียหนึ่งหมื่นบาทที่เอามาจากบ้านสรุปแล้วก็คือเสียอยู่ได้หกวันครับต้องเดินทางกลับ ประมาณบ่ายหนึ่งโมงกว่าโดยรถไฟเหมือนเดิมครับก็ถือว่าเป็นการจบการท่องเที่ยวปอยเปต รอบที่สี่ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ทั้งปีนี้แหละครับผมก็คงจะไม่กลับมาอีกไว้ปีหน้าอยากมาเมื่อไหร่ค่อยจะมาใหม่ เพราะว่า ก็ไม่ได้ว่าอยากจะมาเล่นของพวกนี้เท่าไหร่ ผมก็ยังยืนยันว่าผมไม่ได้ติดการพนันเพราะว่า บ่อนหรือคาสิโนในบ้านเราผมไม่เคยเหยียบไม่เคยมีความคิดจะเข้าใกล้เลย เพราะผมมาก็คือก็หวังเหมือนคนอื่นก็คืออยากเอาชนะมันให้ได้แต่มันเอาชนะมันไม่ได้ผมก็พยายามอยู่หลาย ทางหลายลองวิธีหลายแบบแล้วมันก็ชนะมันไม่ได้ก็คงจะเพียงสุดเพียงเท่านี้ จะบอกว่าขอมาแก้มือแก้ตัวใหม่ไม่มีทางครับ ถ้าเอาชนะมันไม่ได้ก็คือไม่ชนะ แล้วมารอบนี้ผมเดินไพ่ทั้งหมดแปดลายกันไว้หมดแล้วครับ มันก็มีจุดโบอยู่สองจุดก็ประมาณนั้นก็เอาไว้แก้ไขไว้มาคราวหน้าก็ระวังจุดนี้ มันซึ่งมันก็ได้ผลอยู่จริงๆครับ เพราะว่าผมบวกไพ่อยู่สี่ขอนติดต่อกันอยู่เหมือนกัน แต่มันบวกมาเยอะสามสี่ห้าพันก็มีบวกมา แต่ที่เสียนั่นน่ะ ก็คือตัวเองหัวร้อน เพื่อนๆที่เข้ามารับชมสายสายทางนี้ก็ก็อย่าว่ากันครับ ก็เหมือนที่ท่านรู้นั่นแหละ ไม่มีใครเอาชนะมันไปได้หรอกยากครับ บางทีก็ได้มาเดี๋ยวมันก็เสียไป ส่วนบางคนเขาก็มีเงินเยอะ เขาก็มาเล่นเพื่อความบันเทิงแกมอยากได้ อันนั้นก็เรื่องของเขา แต่ผมก็เล่นก็อยากได้อยู่เหมือนกันครับ แต่มันเอาชนะมันไม่ได้สำหรับเพื่อนสายปกติฟังแล้วก็เข้าหูออกหูนะครับ ไม่ต้องตามมา เพราะว่าผมก็ว่าผมรู้ รู้ละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับการเดินของเส้นไพ่ แต่ก็เอาชนะมันไม่ได้ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่ปีหน้าสำหรับปอยเปต แต่ว่าผมไปเที่ยวในเมืองปอยเปตอยู่สองวันในดูสวนต่างๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าปอยเปต เดี๋ยวผมจะทยอยทยอยลงคลิปให้ดูความแตกต่างระหว่างปอยเปตกับบ้านเรา นี่ครับสำหรับวันนี้สรุปแล้วก๋วยเตี๋ยวชามนี้เป็นชามสุดท้ายที่ผมจะกินที่นี่ หรืออาจจะไม่กินสลัดต่อครับ เพราะว่าต้องนอนอยู่อีกคืนหนึ่งเหมือนกันก็รอห้องคลิปห้องนอนไว้แล้วไม่เป็นไร นี่แหละก๋วยเตี๋ยวชามละหนึ่งหมื่นบาทครับ เคยกินบ่อพี่น้อง ไม่รู้จะติดคอหรือเปล่า ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม